สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องของการลงคลิปนะครับ ลงคลิปยาวนะครับ แล้วทางระบบเขาตัดเป็นคลิปสั้นนะครับ ตัดออกมาย่อยเป็นหลายๆคลิปครับ ใครที่เจอปัญหานี้ผมมีวิธีแก้นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราอัปโหลดวิดีโอลงไปแล้วนะครับ กดคำว่าถัดไปนะครับ หลังจากที่เราใส่ข้อมูลอะไรต่างๆเรียบร้อยแล้วกดคำว่าถัดไปด้านบนครับ จากนั้นนะครับให้เลื่อนลงมานะครับ ตรงที่เป็นรูปกรรไกรนะครับ ที่เขียนว่าสร้าง playlist จากวิดีโอของคุณนะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีคำว่าเปิดอยู่ให้เรากดเข้าไปนะครับ จากนั้นนะครับให้เรากดปิดนะครับไอ้2ตัวเนี้ยนะครับที่มันเปิดอยู่นะครับ ตรงคำว่าสร้าง playlist จากวิดีโอของคุณกดปิดไปเลยครับ กดบันทึกครับผม พอเรากดบันทึกเสร็จแล้วนะครับ จุดนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ วิดีโอก็จะไม่แยกไม่ย่อยให้เราแล้ว เรากดแชร์ได้เลยนะครับ โอเค ฝากกดไลค์ฝากแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ